เอาล่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันดีกว่าครับที่เจมส์เพียสเขาถูกถามก็คือสเตฟาน ไบเซติชหายไปไหนครับ ยังบาดเจ็บอยู่หรือเปล่า และปีนี้จะได้กลับมามีส่วนร่วมกับทีมไหม หรือว่ามีแนวโน้มจะโดนปล่อยยืมอีกครับ คำตอบก็คือลิเวอร์พูลนะครับเลือกที่จะใช้แนวทางอย่างระมัดระวังกับไบเซติชในช่วงฟื้นฟูร่างกายครับ หลังจากเข้ารับพันผ่าตัดแฮมสตริงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสโมสรเลยตัดสินใจไม่ปล่อยเขาออกไปยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ครับ เพราะเชื่อว่าการซ้อมและการฟื้นฟูที่ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นตัวของไบเซติชมากกว่า ซึ่งสถานการณ์นี้นะครับจะถูกนำกลับมาประเมินอีกครั้งก่อนตลาดนักเตะเดือนมกราคมครับ ที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของไบเซติชจริงๆครับ อาการบาดเจ็บทำลายพัฒนาการเอ่อทำลายพัฒนาการเอ่อเติบโตของเขาอย่างหนักครับ นับตั้งแต่ช่วงที่แจ้งเกิดขึ้นมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาได้ลงเล่นถึง สิบเก้า นัดภายใต้การคุมทีมของเยเกนคล็อป ฤดูกาลก่อนครับย้ายออกไปยืมตัวแต่ผลงานเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ไปอยู่กับ เรดบูล ซาลซ์บวกไม่ค่อยได้ราบรื่นครับ พอมาอยู่กับรัสพามาสก็ทำได้ดีขึ้น แต่ก็เจออาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ไบเซติชอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นยังมีเวลาให้พัฒนาอีกมาก ตอนนี้ไบเซติชกลับมาซ้อมกับทางทีมได้แล้ว แล้วก็รวมถึงมาซ้อมกับทางทีมฟื้นฟูร่างกาย กำลังทำตามโปรแกรมเฉพาะตัวของตัวเองอยู่ครับ แล้วก็ใกล้ที่จะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ส่วนพีเอสเองเขามองว่าตัวไบเซติชเนี่ยจะได้ลงเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของร็อบเพจไปก่อนครับ เป็นอันดับแรก ส่วนการกลับมา เล่นในเกมชุดใหญ่เนี่ยน่าจะมีโอกาสในบอลถ้วยคาราบาวคัพ ซึ่งหากลิเวอร์พูลสามารถผ่านคริสตัลพาเลซไปได้ใน ที่จะแข่งกันในปลายเดือนนี้นะครับ เพราะว่าคาราบาวคัพรอบต่อไปเนี่ยจะแข่งกันในในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ เจอกับคริสตัลพาเลซ อู้ได้ยินชื่อแล้ว ไม่อยากได้ยินเลย <laughs> สำหรับพาเลซนะครับ